ทำอะไรกินคะยายวันนี้
ขนมจีนทำขนมจีนซั่วค่ะ ซั่วขนมจีนนะคะ ใส่ปลาทูใส่ลูกชิ้นที่เราชอบ เราชอบอะไรก็ใส่เข้าไปเลยนะคะบัง
จ้าแซ่บ
ทำให้มันแซ่บๆ
ๆฝีมือยายนิดนะคะกินด้วยกันค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆลูก
น เอาวันนี้ไม่ทานกินอะไรคะ
วันนี้ไม่ท่านกิน
กินอะไรคะ มองไม่เห็นนะคะ วันนี้ไม่ท่านกินลูกชิ้นค่ะไส้กรอกนะคะ อร่อยไหมคะ นี่ค่ะวันนี้ยายนิดกิน ยำขนมจีนนะคะมากินด้วยกันนะคะทุกคนก่อนไปทำงานนะคะ หัวเราะนะคะ
แซ่บ ผักขาวต้นนี้ผักกาดขาวต้นน้อยๆแซ่บ
ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะคะทุกคนทำงานทุกวันนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ไปทำงานนะคะคิดถึงเหมือนกันนะคะ คิดถึงไหมคะ หอมนะหอมปลาร้ามากนะคะ ผักบุ้งค่ะ
ซื้อขนมจีน10 บาทครึ่งกิโล <laughs> ทำกินได้ค่ะ ผักมันกรอบ
กวางตุ้ง
ผักกรอบอร่อย มันกรอบ คนอีสานเขาเอิ้นมันกรอบ กรอบ
ใช่แล้วกรอบปะ วันนี้ยายยำอร่อยนะคะนานๆกินที
ใส่ลูกชิ้นปลา เราอยากอะไรเราก็ซื้อมาใส่ มันก็อร่อยเอง
มาท่าน วันนี้ไปไหนคะ วันนี้ไปไหนบอกป้าป้าเนี่ยไปทำงาน กับใคร กับแม่ค่ะ
ไปทำงานกับแม่ค่ะ
วันนี้แม่ท่านไปทำงานกับแม่ค่ะ อร่อยค่ะ มันกรอบดี
บักกะขาวต้นเล็ก <laughs> แบบบ้านเฮาปลูกอยู่หัวหน้า ปนปลาปนปูก็ไปเอามา
ใส่อันนี้ด้วยเหรอแม่ เม็ดเม็ดอ่ะ
เม็ดกระถิน
กระถิน ซื้อมา2 กรัมนะคะ เดินไปเดินมาหายกรัมหนึ่ง
แล้ว
ประจำอ่ะ
หั่นใบชะพูใส่ให้หั่นหมากมันใส่หน่อยนึง อย่าใส่มากมันไม่อร่อย
ถั่วพู
สอง ใส่ให้มันพอดี ใส่เยอะเกินไปไม่อร่อย ก็ใส่ปลาทูเข่งละ10 บาทเข่งนึง กินง่ายๆไม่ต้องกินของแพง
กินง่ายๆ
จิ้มบ้านๆมันอร่อยดี
จ๋า
เราอยากอะไรเราก็หั่นใส่ไปสิ อยากลูกชิ้นก็ลูกชิ้นใส่ พริกก็มีอยากลูกโดดก็ใส่เข้าไป
ลูกสาวก็กวนนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะ
หมากกระถินก็มี ยิ่งกินยิ่งแซ่บมันเผ็ด
หมดแล้วเนี่ยหมดยายกินหมดคนเดียวเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็กินบ่อยๆกลางวันกินบ่อยๆ
กลางวัน ครึ่งโลนะคะขนมจีนทำไมเนาะ
ครึ่งกิโล
พอแค่นี้พอนะคะ
ครึ่งกิโล10 บาท อย่าซื้อมาเยอะ ใส่เข้าไปเยอะมันไม่
หืม
หมากกระถิน หมากกระถินบ้านเราเนี่ย กระถินบ้านเรามันจะฝักเล็กๆแบบนี้ ข้าวกระถินป่ามันจะลูกใหญ่
เป็นคนชอบกินลูกชิ้นมาก
กินแบบบ้านเฮาแหละ อยากอีหยังก็ใส่เข้าไปโลด
อร่อย อร่อยนะคะวันนี้แซ่บด้วย ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
ไม่ได้ ยอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้งงามงามมันโดน ซื้อมากำ15 บาทได้เยอะเลย
ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยเห็นนะ
เขาปลูกอยู่ในน้ำ
มีแต่
ยอดใหญ่ๆ
ก้านใหญ่ๆ
อันนี้ก้านมันไม่ใหญ่เอามากินกับส้มตำได้ ยอดสวยๆยอดสวยๆ มันกรอบดีครับ มันจะอยู่ข้างล่าง
อิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปทำงานต่อนะ เดี๋ยวยายกินต่อนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณนะที่ติดตามยายนิดนะ ขอบคุณมากๆค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย สวัสดีค่ะ